Seconds. Weapons away. Oh Verify initial way. strikes on the predator feed. Sir, the, the all Good work, Sandman. We've regained air dominance over Manhattan and pushed the front line back to the river. What's our next target? Wow. The Russian command vessel is wow. an Oscar it's two it's submarine right? carrying enough cruise missiles to level the eastern seaboard. We need to strike fast before they can a Roger, what's the mission? Infiltrate the vessel, take over the bridge, then turn their weapons against their own fleet. I need you to link up with the seals and get it done. Good luck. Get up, boys. Where's our infill point? Brooklyn Battery Tunnel. I thought it collapsed. It did. Almost through. เนี่ยเราดำใต้น้ำนะคะทุกคนทำลายลูกกงนี่ไปก่อนไปหาบุ๊บปปบุปบบ๊ปบ,บไปไปจ้าเราตามเข้าไปใส่ชุดงมประดาน้ำโอ้โหมี้ากรถใต้น้ำอะ่ะ มันเขียนว่า follow ก็คือตามโอเคตามตามจ้ะขับเรือดำน้ำเลยมันเหมือนเมืองนี่จมใต้บาดาลเลยทุกคนเพราะว่าพวกซากรถพวกอะไรอ่ะจมอยู่ในอุโมงค์ใต้น้ำอ่ะ Metal 01 got you on the tracker. Roger approaching rendezvous. My gun. SEAL team should be up ahead. I see them. Subs on the move. Intercept window is closing fast. Roger that, lead the way. Oh, I'm ไม่ใช่นอนอ่ะลอยจมน,จนา้งนางอยู่อ่อเขียนว่าโฟลโร่ไม่ใช่เนี่เขีาเส้อเอทำไมมันขึ้นคอยแดงเหมืนอนเลยเนี่ยมันระเบิดด้วยอะ่ะ

วั Got another mine. นนี้แหละ่า <Clear. S 1> ไประวังระเบิดนะคะโอเคหลบได้ห <ber> ลบได้ <we> ได้โอเค two, อเราก็ใกล้กับคนนั้นแล้วนี่ว่าอะไรไม่ขึ้นมาวะเนี่ย <Ste ady. S 1> ทุกคนชะลอหมดเลยทุกคน มันเหมือนมีวัตถุบางอย่างใ,ใหญ่ๆอะเคลื่อนผ่านเรือดำนักแน่เลยปปอีกสี่สิสามเมตรโอเคเราต้องเข้าประชิดเรือดำน้ำอันนี้แอบเข้าไปนะคะทุกคน เ,เราต้องหาทางแอบเข้าไปก่อนปุ๊บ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 ห้าสิบเอ๊ะ <Frost, move. S 1> มันเหมือน Good job. We'll prep the X -film. Going explosive. Overlord, okay. this is Metal Zero One. Uh. Sub is surfacing. Commencing assault. Roger Zero One. The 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 injectors. Injectors. control of the sub's missiles. Okay. Okay. <laughs> <don't know. laughs> <gonna> <laughs> ระเบิดไปเป็นรูเลยอ่ะไป <atch> เราต้องหาทางไปไปตัด <rag> ัตไปตายแล้ว stairs โล้สาธะเจ็บโว้สาธะ้าธะสาธะเออตุกอุ๊กอุ๊กอุ๊กปะ อวพวกนี้เคได้กระสุนเพิ่มมาหน่อยแล้วทุกคนมันเหมือนเกิดการระเบิดอะไรบางอย่างอ่ะ ส่นมาหน่อยเอ็งดีเออรักสักเก็บกระสุนมาได้หน่อยด้วยเองดีเออกือบปีแล้ว อย่างเดียวแล้วสารสตปารเตเอ้โหเลเซอร์เลเซอร์ทำงานเพียบฟังขอดูก่อนได้กระสุนไหม อะไรมามั่งกูเก็บไปก่นอไปไปนยิงอ่ะล่อยจากด้านหลังยิงอ่ะใส่กระสุนไปไปแล้วเหรอ,อเอ้ยขึ้นบันไดไปแล้วทุกคนเออฝาดได้ ได้ร้อยกนน้ำอ่ะปืนนี้ สัตไปแล้วนีว่ว่เอรัวไปเลยจ้าสัตหลบก่อนหลบเติมเลือกไม่อยากติดแดงป่าระเบิดไปเลยเออเฉเออระเบิดไปอีกลูกหนึ่ง ใส่แล้วบ้างใช่มไหมเอ้เลเซอร์มันอยู่ทางข่านะเอ้ okay. ใส่กระสุนได้ยิงเออฟาดอ่ะก็ะสามารถหากระสุนได้ไม่ไม่ยากมากนะเออ หาสกระสุนไม่ยากมากนะเพราะมันเอามาจากศพปุ่นนี้แหละเอ้ยขึ้นไปเนี่ไงต้องไปในนี่แหละไขรหัสไปบอกว่าให้กดเองอ้าติดระเบิดไปเลยเค อสาสสนึงเมตสลมแต่เราก็ต <Go> ัดหลังจะแขกประตูเข้าไปมันก็จะแบบโซโมชั่นแบบโซราวหนึ่งอ่า Alright I got the launch keys Overlord this is Metal z e I send checkpoint e l a u n c มีกระสุนน่าใส่ไป The missile is <coughs> processing the launch. Now. Uh, the Tango, whiskey zero. Five, five, six, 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 two, coordinates confirmed. Firing on Russian fleet in 30 seconds. Frost, get on the console. Frost over here.

ก้ก้้าเราจะรเบริดเอดํา้ำนีแล้วเราต้องหนีออกมาไปโดดไปจ้า This oh. All friendly call signs. We are no longer on the defensive. I repeat consolidate and counterattack. This is only a foxtrot. The Russians are disengaging. We got them on their heels. <coughs>